Another one.
Relax.
ก็กลับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม SEAL NEXUS นะครับ วันนี้ผมจะมา โชว์ build สายเวทนะครับผม เป็น build ที่สามารถฟาร์มได้แล้วก็ full luk ด้วยนะครับ แล้ว damage เนี่ยไม่ใช่เล่นๆเลยนะ คือว่าสามารถทำไปถึง 20 ล้านได้เลยง่ายๆเลยนะครับ ก็ ก่อนอื่นผมก็จะมา บอกเกี่ยวกับ วิธี หาสปีน่าอย่างสุดท้ายนะครับ จริงๆมันก็มีอยู่หลายวิธีนะครับ แต่ว่าดูเหมือนว่าทุกๆคนจะสนใจใน การหาสปีน่าอยู่พอสมควรนะครับ ก็ วิธีนี้ก็คือ เราก็ ไปซื้อ หินมานะครับ อย่างผมซื้อหินมาเนี่ย ผมซื้อมาในราคา 1.5 ล้านนะครับ อย่าง Evil Lefina เนี่ยผมซื้อมา1.5 ล้านอย่างเงี้ย แล้ว พอปล่อยไปเนี่ย ราคามันจะขึ้นครับ หรือไม่ก็อาจจะลง ก็ถ้าลงก็คือว่าเราก็จะขาดทุนนะครับ ก็คือว่าพอมันขึ้นเนี่ย อย่างตอนเนี้ย Evil Lefina ละ 2.5 ล้านใช่ไหม เราซื้อมา10ก้อนเนี่ย เราก็ได้กำไรก้อนละล้านหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ก็มันก็เป็นวิธีสุดท้ายนะครับ ก็คือ เราซื้อมาเก็บไว้ก่อนครับ เหมือนทองครับ พอเราซื้อมาเก็บไว้เนี่ย เดี๋ยวราคามันก็จะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เราก็ค่อยปล่อยขายจนราคามันขึ้นนะครับ ก็ มันก็เหมือนเล่นหุ้นนะครับ อันนี้คือวิธีที่ผมจะมาบอกนะ ส่วนอีกวิธีหนึ่งก็คือ คราฟของขายนะครับ ก็คือว่า เราต้องมีตัว blacksmith นะครับ ก็คือ BS นะครับ ก็คือตัวช่างนั่นแหละ ก็พอเรามีตัวช่าง เวลตันแล้วเนี่ย เราก็ค่อยไป ทำการลง stat นะครับ แล้วไปขายอีกที ไม่ก็ craft ของขายนะครับ คืออันเนี้ยเป็นวิธี ในการหาที่ค่อนข้างจะดีมากนะครับ โอเค ก็ มาดูใน ด้าน skill ก่อนเลยนะครับ คลิปที่แล้วผมยังไม่มีความรู้เท่าไหร่นะครับ ก็คือว่าไอ้ Star gem เนี่ย อัญมณีดวงดาวเนี่ย คือมันจะต้องเป็นเวล10นะครับ มันควรจะต้องเป็นเวล10ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะยังไงนะครับ เพราะถ้าแค่เวล5จะไม่สามารถที่จะ คือมันจะไม่ได้อะไรเลย ก็คือว่า ควรจะต้องเป็นเวล10นะครับ อย่างอันเนี้ย เวล5เนี่ย อย่างอันเนี้ยเวล5มันไม่ได้อะไรเลย ก็คือเราก็จะต้องมาอัพไอเนี้ย10อยู่ดี ก็คือเราอัพแค่5มันก็จะไม่ได้อะไรเลย มันจะไม่ทับกันนะครับ ควรจะต้องมีเป็นเวล10เท่านั้น เพราะว่าถ้าเรามีแค่เวล5มันก็ทับกับไอนี่อยู่ดี ตอนแรกผมคิดว่ามันจะเพิ่มให้ แต่ มันไม่ใช่นะครับ ก็คือว่า ต้องไปหามา ค่อยๆเก็บเอาก็ได้ครับ เดี๋ยวก็ครบนะ Star gem ก็เป็นไอ้นี่นะครับ เวทมนต์ arrow ชาร์จ10แกล้งตาย10นะครับ ส่วนที่เหลือผมไม่ได้ไปซื้อนะ มีเอาแค่3อัน สำหรับ status นะครับผม ที่ผมอัพก็จะเป็น full luk นะครับ อันนี้แน่นอนอยู่แล้ว เวลน้อย ก็สามารถ ทำได้เหมือนกันเลยนะครับ เวล100ก็ทำได้นะครับ แต่ว่าต้องจัดสรรดีๆหน่อย ในเรื่องของ skill ก็ skill ดาบไม่มีนะครับ skill ยิงก็ไม่มี skill เวท ชาร์จ5นี่นะครับ อย่างนี้เลยนะ มาเอา อันเนี้ยอัพแค่5ก็พอนะครับ อัพ5เพราะว่ามันเวล6มันจะเป็นแค่การขยาย buff เท่านั้น ก็ไม่สำคัญอะไร อันเนี้ยสำคัญมาก อัพมา10 เพราะถ้าไม่มีอันเนี้ย เราจะโดน damage นัดเดียวตายนะครับ เวลาเล่นบอสนะ ถ้าอัพตามนี่คือ โหดแน่นอน Magic Cannon 10 Blast อัพ 10 เพราะว่า Blast ช่วยเก็บ stack ให้ Magic Cannon ได้เร็วมาก ไอ้นี่ด้วย 10 มีโอกาสทำให้ ศัตรู เกิดลดการป้องกันนะครับ ก็คือว่าดีมากแล้วก็เพิ่ม stack ให้ Magic Cannon skill หลักก็จะเป็น Final Final ต้อง 10 นะครับ Final เป็น skill หลัก แล้วก็ Magic Cannon ก็เป็น skill หลักเหมือนกันนะครับ แต่เขาบอกว่า Final มันเป็น meta นะครับช่วงนี้ ลืมไป อันเนี้ยไอ้ Storm เนี่ยจะอัพ 10 ก็ได้นะครับ หรือจะไปเล่นเป็นนินจา pure ๆก็ได้นะ ส่วน skill นินจาเนี่ยผมอัพแค่นี้นะเนี่ย5กับ1 skill ป้องกัน ข้ามมาอัพ Mirage Evasion skill ชีวิตรอดไม่มีนะครับ skill สู้รบ นี่เลยนะครับ อัพค่าเมาคิ 10 อันนี้อัพ 5 5 5 10 10 อันนี้ค่อยไปซื้ออัญมณีดวงดาวได้นะครับ นะสองอันเนี้ย ไปซื้อเอา แต่ผมยังไม่มี ผมก็ยังไม่ใช้ skill Magic Blade อันนี้สำคัญมากนะครับ อัพ 5 5 10 มาเอา Resonance นะครับ แล้วก็อันนี้ 1 อันนี้ก็สำคัญเหมือนกัน มันจะสร้าง barrier ขึ้นมานะครับ เพื่อที่ว่าจะทำให้เรา ใช้กับ อุปกรณ์เสริมได้ดีขึ้นนะครับ damage จะแรงขึ้นนั่นเอง ถ้าอัพนี้มานะ แต่ให้อัพแค่1 2อันนี้อัพ5นะครับ เพราะว่าเราเป็นตัวรักนะครับ เราไม่ต้องอัพให้มันเต็ม อันนี้อัพข้ามมาเอาไอ้ Magic Skin นะครับ อันนี้ก็คือว่าสำคัญมากๆเลย ก็คือว่า เมื่อเราไล่ skill แล้วเนี่ย skill ไอ้มันจะมี barrier ของมันอะพอเราไล่เสร็จแล้วเนี่ย เราสามารถรับ damage ได้ คือไม่ตายเลยเราจะกลายเป็นแบบว่าอมตะไปเลยนะครับ แต่ว่าจะต้องมี MP อยู่ แล้วก็ skill หอกผมอัพข้ามมาเอาเป็นเทพลมกดนะครับ เอาแค่10เท่านั้น ที่เหลือก็ จอมเวทนะครับ อัพ อันนี้อัพผมอัพแค่5แล้วกัน ไม่อัพเยอะ 5 แล้วก็ 10 บิสซาร์ดนะครับ เอาไว้ฟาร์ม 5 5 10 10 อันนี้ต้องอัพ10นะครับ มันเพิ่ม damage ให้กับตัวเราพอสมควรนะครับ สำหรับคนเล่นสายธาตุนะ ก็ส่วน combo ก็จะเป็น ประมาณนี้เลยนะครับ นี่ แล้วก็นี่ แล้วก็นี่ นี่ อันนี้ combo ทำ damage นะครับ ให้เซตไว้อย่างนี้เลยนะ เทียบลมกด ใส่ Resonance มาก็ พอเราเปิดใช้แล้วปุ๊บ Resonance ก็จะทำการเปิดใช้ด้วย แต่จะใช้แค่ครั้งเดียว เพราะว่า Resonance มี cooldown 30 วิ ส่วนอุปกรณ์ จะเป็น เน้นเจาะนะครับ เจาะเข้าอาวุธ แล้วก็ ตีธาตุนะครับ นี่ stat เพิ่มความเสียหายแก่ดิน 22 MATK 13 ความเสียหาย 22 แล้วก็หินก็จะเป็น เจาะเข้าอาวุธ หมดเลย 27 แล้วก็ ของรองให้เป็นธาตุนะครับ จะดีมาก ต้องบวก S ด้วยนะ ตรงนี้ ชุดก็จะเป็น ออฟ ความเสียหายที่ไม่มี critical นะครับ หรือจะ เอาเป็นแบบนี้ก็ได้นะ แต่ว่าหินจะต้องเป็นหินของสายเวทนะครับ และ MATK เนี่ย จะต้องบวก จะไม่มาลบเนี่ยแบบนี้นะ ถ้ามีแบบนี้คือใช้ไม่ได้นะ MATK ลบเงี้ยใช้ไม่ได้ หมวกก็จะเป็น แม่มด โกตริสนะครับ ก็คือ เน้นเจาะเข้า 20 แล้วก็ หินก็จะเป็น เจาะเข้า 10 ค่อนข้างจะดีมาก หมวกอันนี้ รูเดียวก็เหลือเฟือ ส่วนทีเด็ดก็คงจะเป็นแหวนแล้วมั้ง เพราะว่าแหวนเนี่ยมันเพิ่มอัตราคี 20 ชุดผมก็เลยไม่ได้เอามาเพิ่มอัตราคี แต่ถ้าจะให้คี 100% ก็ชุดก็ให้เป็นเพิ่มอัตราคีนะครับ จอมเวทดวงดาวโดมินาริเตอร์ แล้วก็บวก MP สูงสุดนะครับ กำไรมาน้ำไม่แพง แค่ กำไรมาน้ำแค่เท่าไหร่เอง 10 13 14 M มั้งนะ แล้วก็หินเป็นจอมเวทดวงดาวนะครับผม ก็ต้องขอบอกก่อนเลยนะ ตรงนี้ก็คือว่า บิวเนี้ยเป็นบิวที่ค่อนข้างจะเสียเงินอยู่พอสมควรนะ ผมหมดไปประมาณ 80 ล้านนะ ในการทำบิวเนี้ย เฉพาะอัญมณีดวงดาวนี่ก็โอ้โหกินไป 50 ล้านแล้วอะมั้ง ไม่รู้ดิ น่าจะ 30น่าจะกินไปประมาณ 20-30 ล้านอะ แล้วก็มารวมชุดอีกก็น่าจะ ชุดแม่ง 60 ล้านได้อะเนี่ยไอเซตเนี้ย 60 ล้านอะมันก็หมดไป100 ล้านได้อะแต่ว่า เพื่อคนดูผมก็จะทำแล้วกันนะ ส่วนหินก็จะเป็นโดมินาริเตอร์นะครับ กับไอจอมเวทดวงดาวเนาะโอเค ก็คงจะไม่มีอะไรมากนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไป ลองเล่นนิดหน่อยแล้วกัน โอ้แต่ buff ยังไม่มีเลย ก็ สำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จะมาเป็นการแจกบิวนะ แต่บิวนี้สามารถที่จะฟาร์มได้ แล้วก็มีหลายคนถามว่า ไม่หลายคนหรอก ก็มีคนถามนะครับว่าฟาร์มตรงไหนคะ อะไรยังไงอย่างนี้นะครับ ผมก็จะพาไปดูจุดแล้วกันนะ เผื่อมีคนไม่รู้ว่าเขาฟาร์มกันตรงไหนบ้างครับ แต่ว่าผมไม่ได้ตามนะ ว่าเขาฟาร์มตรงไหน มันก็อยู่ตรงนี้นี่เอง ก็คือว่าตรงนี้เป็นจุดฟาร์มประจำของผมนะครับ แต่ ไม่จำกัดว่าจะต้องฟาร์มตรงนี้อย่างเดียวนะ เพราะว่าไปฟาร์มที่อื่นก็ได้ damage ค่อนข้างจะเหลือเฟืออยู่แล้วนะ damage แรงแน่นอนนะครับ ไม่ต้องกลัวอะไรเลย ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เป็นเพียงแต่ มาโชว์บิวนะครับ เดี๋ยวเป็นว่าคลิปหน้าผมจะ ลงเกี่ยวกับ การฟาร์ม จุดฟาร์มต่างๆนะครับ ก็คลิปนี้ก็จะมา เกริ่นไว้ เฉยๆนะ เพราะถ้าเราไม่มีตัวฟาร์มเราก็จะไปฟาร์มไม่ได้ไงใช่ไหมล่ะ แล้วก็เหมือนว่า วันนี้จะมี การอัปเดตเข้ามานะครับ เป็นอีเวนต์ No Game No Life นะ ก็ถ้าใครเคยดูอนิเมะมานะ ก็ คลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากนะครับผม ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ